ปลาปลาย่างเนาะปลาย่างที่มาตำให้มันแหลกๆเนาะละเอียดแล้วก็มาใส่เพื่อ ให้มีรสชาติออกเปรี้ยวเนาะแล้วก็ ก็ใส่ หนังหมูเนาะหนังหมูด้วยนะคะเป็นหนังหมูด้วยเนาะ ปลาแหนมนะคะ ปิงปิงแล้วก็ถ้าใครชอบกินเผ็ดหน่อยก็ใส่เป็นพริกซอยนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็น่าจะเป็นข้าวตากเนาะแล้วเขาก็เอาไปเอาไปคั่วแล้วก็เอามาปั่นนะคะปั่น แล้วเขาก็จะใส่หนังหมู ใส่หนังนี่ค่ะกับคลุกเสร็จเรียบร้อยเนาะแล้วก็จะมากินกับ ใบชะพูหรือหรือว่าใบทองหลางนะคะนี่ค่ะใบชะพูหรือใบทองหลางเนาะอันนี้เนาะที่ปั่น ที่เราออกมาปั่นเนาะ ก็เอามาผสมกับ ปลาปลาย่างเนาะปลาย่างที่มาตำให้มันแหลกๆเนาะละเอียดแล้วก็มาใส่ ตะลิงปิงมันก็จะมีรสเปรี้ยวเนาะความเผ็ดก็ทำเนาะที่เขาทำหากินยากมากค่ะปลาแนมเนาะเป็นอาอาหารคาวของ เอ่อแล้วก็วันนี้เราก็จะมาใส่เป็นอ่าเครื่องเคียงเนาะก็มีหัวหอมแดงซอยเนาะแล้วก็เป็นอะตะลิงปิงนะคะจะทานคู่กันเนาะของโบราณเนาะเป็นของโบราณเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีคนมีใครทำแล้วเนาะ เออ เขาก็จะมีอ่าหัวหอมซอยด้วยนะคะรสชาติก็จะมีหวานปลาแรมเนาะแล้วก็เค็มเค็มนิดๆไม่เยอะเลยแล้วก็เปรี้ยว แล้วก็หอมน้ำกระเทียมดองหอมแกเลี่ยนนะ ก็ด้วยพริกเนาะนี่ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อแล้วก็วันนี้เราก็จะมาใส่เป็นอ่าเครื่องเคียงเนาะก็มีหัวหอมแดงซอยเนาะแล้วก็เป็นอะตะลิงปิงนะคะจะทานคู่กันเนาะผสมกับข้าวเนาะก็คลุกเคล้าเนาะแล้วก็ใส่เป็นหัวหอมเนาะหัวหอมซอยเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นน้ำส้มซ่าเนาะน้ำส้มซ่าแล้วก็ผิวส้มซ่าเนาะเนาะ ก็เลยเอาใบชะพูแทนนะคะนี่ค่ะเขาก็จะมาห่ออย่างนี้นะคะแล้วก็ตักตักใส่นะคะแล้วก็ นี่ค่ะเออแล้วก็วันนี้เราก็จะมาใส่เป็นอ่าเครื่องเคียงเนาะก็มีหัวหอมแดงซอยเนาะแล้วก็เป็นอะตะลิงปิงนะคะจะทานคู่กันเนาะใส่ผสมกับข้าวที่เราคั่วเนาะแล้วก็ ถ้าไอ้นี่ก็จะใส่กุ้งแห้งป่นด้วยเนาะแต่ ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าใส่กุ้งแห้งป่นเปล่าพี่เขา เออแล้วก็วันนี้เราก็จะมาใส่เป็นอ่าเครื่องเคียงเนาะก็มีหัวหอมแดงซอยเนาะแล้วก็เป็นอะตะลิงปิงนะคะจะทานคู่กันเนาะ เออแล้วก็วันนี้เราก็จะมาใส่เป็นอ่าเครื่องเคียงเนาะก็มีหัวหอมแดงซอยเนาะแล้วก็เป็นอะตะลิงปิงนะคะจะทานคู่กันเนาะ แกเลี่ยนเนาะ ก็ด้วยพริกเนาะนี่ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหมูแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองใส่หัวกระเทียมดองซอยนะคะปลาแหนมเนาะ นี่ปลาแหนมนะคะหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเขาจะใช้เป็น ข้าวนะคะข้าว ค่ะ ก็มีหัวหอมเนาะนี่แล้วก็ใส่ผิวส้มซ่าด้วยนะคะผิวส้มซ่าน้ำส้มซ่าเนาะเขาก็จะใส่ด้วยนะคะในปลาแหนมปลาแหนมนะคะเป็นอาหารโบราณเนาะ จะจัดอยู่เป็นอาหารคาวเนาะเป็นอาหารคาว นี่ค่ะมาดูหน้าตานะคะปลาแหนมนี่ใบทองหลางมันต้นมันโดนโดนแมงเนาะ ใบมันก็เลยจะไม่สวย ปลาแหนมนะคะ แกเลี่ยนเนาะ ก็ด้วยพริกเนาะนี่ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะใส่เพื่อ ให้มีรสชาติออกเปรี้ยวเนาะแล้วก็ ก็ใส่ หนังหมูเนาะหนังหมูด้วยนะคะเป็นหนังหมูด้วยเนาะ แกเลี่ยนเนาะ ก็ด้วยพริกเนาะนี่ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปลาแหนมนะคะ เนาะ ปลาแหนมเขาก็ ใช้เป็นปลาป่นย่างนะคะไอปลาย่างเนาะปลาย่างแล้วก็ป่นป่นแล้วก็มาผสมกับ ข้าวที่เราคั่วที่ใบทองหลางมันต้นมันโดนโดนแมงเนาะ ใบมันก็เลยจะไม่สวยเนาะที่ปั่น ที่เราออกมาปั่นเนาะ ก็เอามาผสมกับ ปลาปลาย่างเนาะปลาย่างที่มาตำให้มันแหลกๆเนาะละเอียดแล้วก็มาใส่มาคลุกนะคะคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ ตะลิงปิงก็จะช่วยทำให้มีรสเปรี้ยวเนาะรสเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าในนี้เขาก็ปรุงนี่ค่ะก็คลุกเสร็จเรียบร้อยเนาะแล้วก็จะมากินกับ ใบชะพูหรือหรือว่าใบทองหลางนะคะนี่ค่ะใบชะพูหรือใบทองหลางเนาะ ก็เลี่ยนเนาะ ก็ด้วยพริกเนาะนี่ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะของโบราณเนาะเป็นของโบราณเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีคนมีใครทำแล้วเนาะเออ เขาก็จะมีอ่าหัวหอมซอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็คลิปนี้เนาะก็จะพามาอ่าทานนะคะนี่ค่ะ เป็นอ่าผสมกับข้าวเนาะก็คลุกเคล้าเนาะแล้วก็ใส่เป็นหัวหอมเนาะหัวหอมซอยเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นน้ำส้มซ่าเนาะน้ำส้มซ่าแล้วก็ผิวส้มซ่าเนาะใส่น้ำกระเทียมดองใส่ กระเทียมดองซอยเนาะฝอยๆเนาะ ก็คลุกนะคะก็เอ่อตะลิงปิงก็นี่ค่ะก็คลุกเสร็จเรียบร้อยเนาะแล้วก็จะมากินกับ ใบชะพูหรือหรือว่าใบทองหลางนะคะนี่ค่ะใบชะพูหรือใบทองหลางเนาะปลาแนมนะคะเป็นอาหารโบราณเนาะ จะจัดอยู่เป็นอาหารคาวเนาะเป็นอาหารคาวนี่ค่ะมาดูหน้าตานะคะปลาแนมเนาะ ก็เลยเอาใบชะพูแทนนะคะนี่ค่ะเขาก็จะมาห่ออย่างนี้นะคะแล้วก็ตักตักใส่นะคะแล้วก็ นี่ค่ะเนาะ ก็เลยเอาใบชะพูแทนนะคะนี่ค่ะเขาก็จะมาห่ออย่างนี้นะคะแล้วก็ตักตักใส่นะคะแล้วก็ นี่ค่ะน่าจะเป็นข้าวตากเนาะแล้วเขาก็เอาไปเอาไปคั่วแล้วก็เอามาปั่นนะคะปั่น แล้วเขาก็จะใส่หนังหมู ใส่หนังนี่ใบทองหลางมันต้นมันโดนโดนแมงเนาะใบมันก็เลยจะไม่สวยใส่เพื่อ ให้มีรสชาติออกเปรี้ยวเนาะแล้วก็ ก็ใส่ หนังหมูเนาะหนังหมูด้วยนะคะเป็นหนังหมูด้วยเนาะ พวกเนาะที่ปั่น ที่เราออกมาปั่นเนาะ ก็เอามาผสมกับ ปลาปลาย่างเนาะปลาย่างที่มาตำให้มันแหลกๆเนาะละเอียดแล้วก็มาใส่มาคลุกนะคะคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ ตะลิงปิงก็จะช่วยทำให้มีรสเปรี้ยวเนาะรสเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าในนี้เขาก็ปรุงน่าจะเป็นข้าวตากเนาะแล้วเขาก็เอาไปเอาไปคั่วแล้วก็เอามาปั่นนะคะปั่น แล้วเขาก็จะใส่ หนังหมู ใส่หนังหมูเนาะที่ปั่นที่เราออกมาปั่นเนาะ ก็เอามาผสมกับ ปลาปลาย่างเนาะปลาย่างที่มาตำให้มันแหลกๆเนาะละเอียดแล้วก็มาใส่เนาะ ก็เลยเอาใบชะพูแทนนะคะนี่ค่ะเขาก็จะมาห่ออย่างนี้นะคะแล้วก็ตักตักใส่นะคะแล้วก็ นี่ค่ะผสมกับข้าวเนาะก็คลุกเคล้าเนาะแล้วก็ใส่เป็นหัวหอมเนาะหัวหอมซอยเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นน้ำส้มซ่าเนาะน้ำส้มซ่าแล้วก็ผิวส้มซ่าเนาะผสมกับข้าวเนาะก็คลุกเคล้าเนาะแล้วก็ใส่เป็นหัวหอมเนาะหัวหอมซอยเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นน้ำส้มซ่าเนาะน้ำส้มซ่าแล้วก็ผิวส้มซ่าเนาะใส่น้ำกระเทียมดองใส่ กระเทียมดองซอยเนาะฝอยๆเนาะ ก็คลุกนะคะก็ ตะลิงปิงก็ที่ใบทองหลางมันต้นมันโดนโดนแมงเนาะ ใบมันก็เลยจะไม่สวยปลาแนมนะคะเป็นอาหารโบราณเนาะ จะจัดอยู่เป็นอาหารคาวเนาะเป็นอาหารคาว นี่ค่ะมาดูหน้าตานะคะปลาแนม สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็คลิปนี้เนาะก็จะพามา ทานนะคะนี่ค่ะ เป็น หมูแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองใส่หัวกระเทียมดองซอยนะคะผสมกับข้าวที่เราคั่วเนาะแล้วก็ ถ้าไอ้นี่ก็จะใส่กุ้งแห้งป่นด้วยเนาะแต่ ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าใส่กุ้งแห้งป่นเปล่าพี่เขาผสมกับข้าวเนาะก็คลุกเคล้าเนาะแล้วก็ใส่เป็นหัวหอมเนาะหัวหอมซอยเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นน้ำส้มซ่าเนาะน้ำส้มซ่าแล้วก็ผิวส้มซ่าเนาะ เอาข้าวคั่วหอมปลาย่างเนาะ นี่ค่ะ ก็เคี้ยวไปแล้วมันก็จะได้ ปลาแหนมเนาะ นี่ปลาแหนมนะคะหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเเขาจะใช้เป็น ข้าวนะคะข้าว ปิงปิงแล้วก็ถ้าใครชอบกินเผ็ดหน่อยก็ใส่เป็นพริกซอยนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็ปิงปิงแล้วก็ถ้าใครชอบกินเผ็ดหน่อยก็ใส่เป็นพริกซอยนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็รสชาติก็จะมีหวานปลาแรมเนาะแล้วก็เค็มเค็มนิดๆไม่เยอะเลย แล้วก็เปรี้ยว แล้วก็หอมน้ำกระเทียมดองหอมปิงปิงแล้วก็ถ้าใครชอบกินเผ็ดหน่อยก็ใส่เป็นพริกซอยนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็ใส่เพื่อ